นี่ทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาในงานของอีสานเขียวนะครับ ทางเข้าของอีสานเขียวแล้ว เฮ้ย เขาสิไม่มองจอดรถบ่วะ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมขับรถกันแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาจากกางเต็นท์นะครับ โอ้ผู้ใดแพ็กเองก็ตั้งแพ็กเหนียว เดี๋ยวค่อยไปทางเขาก่อน มากางเต็นท์ก่อน นี่มันคืออะไรอ่ะ
ที่ปูนอน
ใช่ไหม
แต่ต้องเป่าลมด้วยปากนะ
เอาจริง เอาจริง
จริงเหรอ
ไม่ มันจะพองเอง
เอาลงในปลาไหนตายเลยนะ ไหน มันพองไง
มันมีที่กดปุ่มเหรอ
อืม
ฮะ นี่เขาทำยังไงอ่ะ เอาลงมึงไหนมันลงไปได้ กูบ้า
ไปค่ะ เดี๋ยวไปจัดการกับอันนี้ก่อน
เฮ้ยทำไงอ่ะ
เอาเดี๋ยว
ไปพี่น้อง สิกินเนี่ย ฮะ
ไปเดินดูที่มีอะไรกิน
มีอะไรกินไหม ไป ไป
ชิคเก้นแดง
นี่ไง หมูย่าง
โอ้อะไรไก่ ร้านไก่ย่าง
นี่
อุ้ย
เอ้าไฟดับ
เอาไฟดับ
เอาข้าวยางมาไฟดับ
<laughs> ติดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ช็อต feel จังหวะช็อต feel
โอ้ สวยทุกคน ใหญ่มาก เชฟทุกคนดู เวทีของอีสานเขียวใหญ่มากนะครับ เป็นเทศกาลดนตรีนะครับผม โคตรสวยพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง เชฟโคตรสวยไปเดี๋ยวพา ย่างไปเลาะ เดี๋ยวพาย่างไปเลาะต่อครับสิไปฟังพี่ ไปพุ่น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 วนกลับไปห้องไปบ่องพักมาละบ่ผิดบ่แม่นไปห้องไปหม่องพักไปลุย Let's go ฮึบ ร้านเสื้อผ้า ร้านลูกชิ้น มี ร้านผัดกะเพรา มีหลามด้วยเล่นไปตำปลาสด ใช่
มาเห็นไหม
อร่อย
อ๋อ เล็บป้ายเขียวใครวะของนางแน่เลย
นี่ค่ะ
เพราะว่าเห็นคลิปพาที่บ้าน
อร่อย แล้วอร่อยไหมอ่ะหลังกล้องอ่ะ ฮะ
อร่อย
หลังกล้องอร่อยไหม
อร่อยอยู่
<laughs> เอ๊ะเอาไปดิ
เอาเหรียญ10ขอ10 บาทได้บอก
บ่มี10 บาท
ขอ10 บาทได้บอก
บ่มี10 บาท หัวมันแสบป่ะยัง มันแสบเพราะคนขาย
โอ้ย
คนขายเป็นแสบ
สุดยอดไหม
สุดยอด
นี่คือ
ดูสายตาก็รู้
ของดีของอีสานเขียวไอ้ยมองอะไรอ่ะ
ฮะลูกชิ้น
มันแล้ว
ยังไงไปแล้ว มองอะไรอ่ะ
เจ้าแสบลูกชิ้น
ทำไมอ่ะ
คนขายไปอยู่ คนขายไปอยู่ เห็นบ่แล้วนางเกลียดได้เห็นบ่
เราไม่ได้ขายลูกชิ้น
ฮะ
เราไม่ได้ขายลูกชิ้น
เราขายยัง
ไปขายแมง
อ๋อจะขายแม่ง
แมน
เออผู้ได้ขายลูกชิ้นกันนะ
สาว นั่นดิ
อ๋อนม เจ้าบ่กล้าว่าเนาะ บ่แซ่บแล้วบ่มีคนขายลูกชิ้น แซ่บแซ่บครับลูกชิ้นแซ่บ
เมาน้ำอยู่
แซ่บแซ่บอร่อย แล้วอิ่มเหรอวะ พี่สวัสดีครับ พี่ป้องสวัสดีครับ
ครับผมอ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรพี่
คนเดินนะ
คนอื่นอยู่นู่นพี่
นั่งอยู่นู่น
พี่เจอพี่อยู่ข้างหน้าด้วย
สวัสดีครับ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
โป๊ะ
แล้วแวะปั๊มด้วยนะ ปั๊มเดียวกันน่ะ อาบน้ำอยู่ ก็อาบน้ำอยู่ในปั๊มจ๊ะปะ
แต่พี่รู้ได้ไงเขาเป็นจอ
จำรถมันได้ไงจำใช่ไหมคาริเบียนวะ
คาริเบียน
คาริเบียนสีฟ้า
โอ้ฟูฟู
ฟูยิ้มทีนี้แล้วก็จะเห็นลูกกระเดือก ว่าจะผ่านช่องนี้ไป ผ่านช่องกลางมาแล้วเห็นลูกกระเดือกเลยเวลายิ้ม เฮ้ยอย่าไปบอกมันนะเว้ย
ไม่บอก
อย่าบอกมันนะเว้ย
ไม่บอกไม่บอก ผมไม่บอก
เป็นความลับพี่
แล้วพี่ด้วยนะ แล้วพี่จอบด้วยพี่จอบขอโทษครับหยอกครับหยอกหยอก
บ่ได้หยอกละไอ้
อ๋อเหรอพี่ป้องปีหนึ่ง
เอ้า พี่มึงปีหนึ่งก็ต้องรุ่นน้องกู
ใช่เอ้ยพี่2 ปี ช่างมันเถอะ ช่างมัน
เฮ้ยเดี๋ยวโทรหามัน
โอเคครับพี่
พี่นอนตรงนี้
ยังไม่สุกอีอ่ะ
สวัสดีครับ
ยัง สวัสดีครับผมเซียนโอนะครับผมสวัสดีครับ จันจอบเซียนหยองคือเก่าครับ อะไรต่อ นะครับผมสวัสดีคือเก่าครับ
สวัสดีครับ บิวบองครับ
บ่ว่าสิบ่บอกกำลังจะหันนี้
รายการยังไง
รายการข่อย
บ่
แม่น
อ๋อมื้อนี้ออกจากป่าก็เลยคือมาอีสานเขียวเถอะวะ
บ่ไงกันนี่ไงพี่จอบชวนไง เราจะพามาหลายเลยเด้ หลายเทื่อแล้ว
มื้อนี้ มาตุ่มมาโฮมมาม่วนกันครับผมซุปผมก็สายเขียวอยู่แล้วนะครับผม
อ๋อแบบมาอีสานเขียวตลอด
บ่ครับผมมาเสียหญ้าครับ
มาเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าง่วง
โอ้แสดงว่าง่วงจะหวานขึ้นหลาย
ตกเบ็ดได้นี่ตกเบ็ดบ่นี่ตกเบ็ดบ่นี่มื้อ
ไป
ตกเบ็ดบ่
ฮะโอ้ยานหนาเลยที่เรา
ฮะ
มันเหงายานหนาเลยที่เรา
เหงายังเดี๋ยวเนี่ย
โอ้วาดพี่น้อง
สวัสดีครับผมตะกองเส้นลังครับ
โอ้ยโอ้ยสวัสดีครับ
เออ
ครับทุกคน
เพลงมึงยังเนี่ย ไม่อีสานเขียวแล้วไม่ยังเนี่ย
หน้าขาวเป็นแหวนกินแล้วแม่
รีวิวการร้องเพลงครับ รีวิวการร้องเพลงครับ
มาฟังอะไรครับเนี่ย
รีวิวการร้องเพลงทีมงานเซียนนะครับ
อะไรก่อนครับ
รีวิวการร้องเพลงของทีมงานเซียนหลังนะครับ
เศร้าห้องเพลงเลยไปหาแบกเขา เศร้า
เจ็บก็เจ็บเพราะแม่นรอยเล็บที่เจ็บชั่วคราวถ้ามันเป็นเล็บโค ก็คือสิเจ็บกว่านี้แม่นบ่แม่นอยู่แม่นบ่ อยู่แม่นบ่ เอออดเอา ถ้ามันเป็นความหักสองเฮาอายลืมบ่ได้
รอเลยทาครีมมาแล้ว ได้ครับผม ไม่มีครับผมมีแต่มีดโกนครับ
อย่าไปสู้หัวเขาคนเด้อ
อย่าสู้หนวดเข้าผมแล้วพวกนั้นเราเถือกแล้วพวกนั้นนี่ยังบ่ นุ่มๆซะเราเถือกนี่บ่ สวัสดีครับผมบิวบองครับ
I'm so sorry.
I'm so sorry sorry ผองบอก พี่เอาเบียร์ไหมพี่ เอาเลยนะผมมากินได้เนี่ยผม สวัสดีครับพี่ภูมิสวัสดีครับ
หมาตัวแค่นี้ไม่กล้าขึ้นเลย
นี่ขึ้นไหมพี่
ตัวนิดเดียวไป สงสารหมาเดี๋ยวเดินตามเดี๋ยวเดินตามเดี๋ยวเดินตาม
โอ้
โอ้ศิลปินศิลปินศิลปิน
ใช่ครับผมเบอร์
FC เรามีแต่หน้าตาอย่างเงี้ย หน้าตาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวบักด้งบักด้งอะไรก็อยู่นี่พี่
เดี๋ยวขึ้นมาครับผมไหมพี่
เดี๋ยวเอาเนี่ย
ครับผมเจอกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ผมนี่ ตัวตึงเลยตัวนี้
ตัวตึงสีเกียรติ
ตัวตึงขอนแก่นครับ
เฮ้ย
รู้สึกผิดเลยกำลังจะลงไปนั่นน่ะดิ ลงไปช่วยไหม มันดูแปลกๆนะ มันดูไม่ดีมันดูไม่โอเค